สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนโกง LINE Rangers กันนะครับ อย่างแรกเราต้องโหลดตัวตัวนี้มา เขียนว่า อี เอส อย่างเดียวก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นให้อันแรกเลย อ่าเราเข้าไปดูกัน เราต้องเข้า LINE Ranger ก่อนนะครับ เข้า LINE Ranger กดปั๊บปุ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 ๊บข้ามไปเลยครับ <coughs> รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอไม่นานนะ เร็วๆสิวะ อ่าเนี่ยครับเข้าไปแล้วกดข้ามข้ามไปให้หมดนะครับ แจกอะไรบ้างครับไม่มีอะไรแจก แล้วเราก็กดออก แล้วเราก็ เข้าตัวนี้ File Explorer แล้วเราก็กดนี่ครับนี่ครับ Android นะฮะ Android เย็บ Data อย่าลืมกดตรงนี้นะครับ ครับ นี่ครับแสดงไฟล์ที่ซ่อน ไม่งั้นเราจะไม่เห็นตัวนี้
ไอ้ซ่าเอากางเกงในไปตาก
แหมพูดซะดังเลยนะพี่ แล้วเราเข้า เข้า มันจะอยู่ใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับรูป
ไข่
YouTube ฮะ เออมันจะเขียนว่าคอมไลน์คอมไลน์อะไรสักอย่างเนี่ย ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ นั่นนะ กดเข้าไปเลยครับ เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่กดตรงนี้ก็จะไม่เห็นรูปนะฮะ เออ เมื่อกี้ผมกดผิดนะฮะ นี่ครับ ไม่เห็นตัวนี้ ไม่เห็นตัวนี้ อาร์ อี เอส เราจะไม่เห็นนะ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็กดตั้งแต่ แล้วเราก็กด
กดทำไมอ่ะ
อืม อ่ะ มันมีตั้งหลายลายครับ ผมลืม น่าจะเป็นอันนี้ อันสุดท้ายแล้ว อันนี้ฮะ อันนี้ อันนี้ วันนี้ นี่ เราหาตั้งแต่ ศูนย์ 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 หนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวผมหาดูก่อน ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันจะอยู่ท้ายๆ อยู่ท้ายๆนะ
คุณคะขอร้องแล้วค่ะฉัน
ไอตัวจุดตรงกลางนี่ไม่ต้องสนใจมันใช้ไม่ได้ ถ้าเกิดคนรู้ได้ก็ใช้ได้นะฮะ เนี่ยครับเริ่มตั้งแต่ตัวนี้ครับ
เออเธอมากับฉัน
ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ไล่ลงไปเลย
ฉันรู้เรื่องจากข่าวนะคะ
ไล่ลงไปแล้ว
ไม่มีใครบอกอะไรฉันเลยอะค่ะ
จนตรงนี้ฮะ ตรงตรงนี้นะ จนตรงนี้ถึงร้อยห้าสิบเก้าครับ ร้อยห้าเก้าครับ
ต้องขอบคุณแคทเธอรีนที่ทำให้รู้
ถ้าเกิดเราเลื่อนไปทางนี้ ตรงที่เรากดมาก็จะหายไปหมดเลยนะ
คุณเป็นไงบ้าง
ซ้ายหรือขวาได้ต้องกดอย่างดีๆนะ
พยายามมองโลกในแง่
ผมเคยโดนมาแล้ว ร้องไห้
มันเลวร้ายกว่าที่ผมคิดเอาไว้ ได้อะไรบ้างไหมนี่คือประวัติของคนไข้ที่ผ่าตัดถุงน้ำดีและไต
เนี่ย โหลดได้จาก App Store นะครับ File Explorer
คนที่เข้าข่ายลักษณะของหนุ่มนิรนามคนนี้
ฉันจะเอารายชื่อไปเช็คกับกรมขนส่งเผื่อจะได้รูปมาเทียบกับเหยื่อนะ
ผมคิดว่าไม่จำเป็นแล้วล่ะ ดูชื่อนี้สิ
กดไปเลยร้อยห้าเก้า
ตกลงเหยื่อคือน้องชายของ
มันจะจบที่ตัว U นะฮะ ตัว U นำหน้า
เดือนที่แล้วแพทย์ให้ยา
เป็นแถวอะ
ลดอาการแข็งตัวของเลือดหลังการผ่าตัด
จะถึงร้อยห้าเก้า
เรียนกฎหมาย ยู ซี แอล เอ เมื่อสี่
ไล่ลงไปเรื่อยๆ กดไปเลย กดเลย กดเลย
ทำไมความสัมพันธ์ของพวกเขาถึงเป็นแบบนี้
หมายความว่ายังไงสตีฟ
ร้อยห้าเอ็ดอย่ากดพลาดใช่ไหมพลาดทีเดียวนี่จบเลย เนี่ยจุดเราแล้วเราก็กดลบ
แล้วเดกเกอร์ก็
กลัวว่าอะไรจะหายอะพอเข้ามาอีกทีนึงมันก็จะกลายเป็นเหมือนเดิม จะโกงจะโกงยังไงเราก็เป็นเหมือนเดิม
เดกเกอร์ก็ตกเป็นจำเลย
เนี่ยนี่จะจบที่ตัว U อะ U อยู่ไหนเนี่ยจบที่ตัวนี้ จบที่ตัวนี้เท่านั้น มากกว่านี้ก็คือไม่ได้ แล้วเราก็เข้าเกมเลย นี่ครับแสดงให้ดูเล่นเลยครับ ราชาพลังโจมตีสามหมื่น งับเข้าเลย
ผมแอบไปดูเขาอยู่บ่อย
กดเข้าไปเลย งับ จะไม่มีตัวอะไรออกมานะฮะ จะเร็วมาก
มีตัวอะไรออกมาหาอะไร
พอฉันถูกจับ
นี่ครับ อันนี้ได้ครับ
ผมหวังว่าเขาจะออกมาทำสิ่งที่ถูกต้อง
เนี่ยเราก็กดไปเรื่อยๆเลย เลือดก็จะลดลงเรื่อยๆนะ
เจ้าหน้าที่สองนายมาในคุก มาคัส
ฐานมันเลือดเยอะมากโคตรแล้ว
พวกเขาตั้งใจลงทัณฑ์อยู่ที่นาย
ฉันได้ข่าวมาจากชาวประมงว่าไฟเดอร์
นี่ครับกดเข้าไปเลย
เขาบอกเราว่าสุดยอดเครื่องมือ
กดไปเรื่อยๆนะ
ก็รู้สึกแปลกๆบ้างเลย
ไม่มีไวรัส
เขาจับทุกอย่าง
ไม่มีอะไรนะครับ
และยังมีประโยชน์ต่อ
ระบบ Android ก็เหมือนเดิมฮะ
เราที่ ทำไมไปได้ตั้งแต่นาน ตอนนี้เรายังมีความสำคัญที่ที่ จะมีปัญหากับเขาลองเช็คประวัติเขาผมอยากรู้เกี่ยวกับรูปแบบที่ลูกค้าประโยชน์กับเขา
กดไปเลยกดไปเรื่อยๆ
เพราะมันไม่มีประโยชน์กับเขาแล้ว
กดไปเลย
แต่เราพอมีทางไป
ฉันไม่อยากดื่มน้ำในห้องน้ำนะน้ำมันได้ปะโถเอ้ยแต่ไม่ใช่น้ำจากเทือกเขาโอเคแต่มันไม่ใช่น้ำเสียแต่นี่ดื่มสิ
นี่ครับชนะแล้ว ไม่ต้องใช้ไอเทม นะครับ ได้อะไรเนี่ย
ไม่อยากจะมองไปสิ
ไม่รู้อะ
นี่อุณหภูมิกว่าร้อยองศาถ้าอยากดื่มก็ต้องดื่ม
นะโมนะโมนะโมเพียง แหม จะเอาตัวข้างหน้าไม่ได้นะ นี่ครับ ชนะแล
เงีย้บจริง
ว นี่ครับ
เรามองหาจุดที่สามารถรื้อถอนได้แต่ยังไม่พบว่าจุดไหนเอาเครื่องมือลงไปได้
เข้าไป
แล้วจะช่วยพวกเขาได้ไง
ทำไม่ได้โดยเฉพาะที่พวกเขาอยู่ พวกเขาจะต้องออกไปเอง มีห้องเคมีใกล้กับพวกเขาถ้าพวกเขาไปที่นั่น
สมบัติเราก็จะได้
จะจะตามขึ้นมาทางช่องระบายอากาศ สามสิบหลาน่าจะประมาณสามสิบ
นี่ครับตัวนี้ก็ดี พลังโจมตีมันสูงนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาต้องเดินลอดช่องเล็กๆและผ่านซากปรักหักพังโดยไม่มีแสงสว่าง
คลิปหน้าจะเป็น วิธีการโหลด
ทำไม่ได้แน่แดนนี่บาดเจ็บอยู่
งั้นช่วยบอกทีเถอะ
วิธีการโหลดอันนี้นะครับ
นี่เป็นช่องทางเดียวเลยหรือไงเนี่ย
การโหลดรูท
ถ้าไม่ทำอะไร
รูทง่ายๆครับ
พวกเขาจะขาดอากาศหายใจ โอ้เยี่ยม
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ